โลละสิบยูครับ
โลละสิบยู อืม โลละสิบยู
เพราะว่าถังกะหาลิตรก็เลยถังละหา
ถังนี่คือเขาสั่งสั่งก็คือหาลิตรน่ะก็คือห้า เขาขายราคานี่แต่เขามีคนมาขายแต่ราคาก็สิอาจจะ ตัดคือกัน เพราะว่าการขายราคาไม่ได้มีกฎหมายรองรับก็คือแล้วแต่ใครสะดวกขายเนาะ มีออเดอร์อยู่จะออเดอร์หลายอยู่แต่ว่าสิมีแห้งเก็บบ่คะ เอื่อยมันกิน เลยได้บ่จะได้เลยจ้ะกินอ่างก็เด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ จังหน่อยก็สิลงแล้วล่ะมันสิบ่เป็นหาง เถิกตะเว้า แล้วสิกินอ่างนะจ้า ตักง่ายอยู่หน่วยสมัครข้าวนี่ล่ะ เออ มันสิกินอ่าง โอ้ย งง นี่ค่ะ ทำไมไม่ใส่ถุงมือ ถุงมือมันขาดจ้า แซ่บที่สุดในโลกมีประโยชน์ที่สุดในโลก ไม่หลอก ใส่ส่งฟิตหรือไปทำน้ำผลไม้หรือทำขนมขนม ขนมขนมก็ได้ ขอโตได้จ้าเพราะว่าหยัง เสียบริเคิกลืมโทรศัพท์มานะ กับท้ายมือใดเรื่องเอกสารลูกยังบ่แล้วจ้าเพราะต้องรอเรื่องเอกสารลูกเพราะว่าเขายังไม่เปิดทำการ น่าจะเป็นเดือนหน้า ช่วงนี้มันเป็น holiday แล้วออฟฟิศที่เกี่ยวกับครอบครัวเขา หยุด holiday มันคืออะไรบลูเบอรี่จ้าบลูเบอรี่เอาจังหน่อยกันเฮ็ดอ่างจังหน่อยกัน เฮ็ดเอาโชว์นี่ได้ยุคข่อย มาบาเด้อมาหาเงินนะคักได้นี่ จริงๆนะไม่ได้คิดว่าจะกลับเดือนหน้าหรอก จะกลับเดือนนี้แหละ แต่ว่า มันเรื่องยังไม่เสร็จไงนั่นโมเมนต์อุดรกรุงเทพสิแล่นไปแล่นมาเนาะตัวแห้งๆเดี๋ยวนี้ นี่เป็นมาหมดแล้วคุณแนวแล้ว เฮ็ดยังบ่เก็บจะเอาทีละอย่างเฮ็ดเฮ็ดก็เก็บไปขายได้จ้ะ ไม่ปานขายได้หมดต้นไม้มันนี่สิลักตัดไปขายของเขาอยู่ เล่นไปเล่นมากก็เต็มถังเอง ตักไปตักมากก็เต็มเฮ็ดเพิ่นไปมีหมูอยู่สามสี่คนอยู่จ้า
นี่ประกาศ
เต็มถังแล้วบ่เบล
ท่านในคืนอยู่ครับ
ฮะ
ท่านในคืนอยู่
เอาใบมันใส่หลายๆแล้วเขาก็บอกว่าได้ถังหนึ่งแล้วเด้อ
มันจะบอกว่าได้สิบครั้งแล้ว
เออได้สิบถังถังเปล่าได้ในรถ โอ้ยอีหยังบุ ว่าสิได้เงินเขากัน เนาะ เขาก็ต้องเมื่อย โอ้ยถือลอตเตอรี่ฟินแลนด์นี่นะ อยู่มาหลายปีแล้วก็ถือจะเทีย ซื้อจนว่าอัน ที่จะเท่าแล้ว ก็สิลงบ่ลงเลย กำลังกำลังมาคุยอยู่ เอาละเอาละแบสิมด เอาคนคือเบิ่งหลายขอบคุณค่ะ ป้า ดคนคือเบิ่งหลายแท้พ่อแม่พี่น้องเราแว่นมาอ่านจังหน่อยก็เด้อบ่เป็นหยังดอกก็เสียเวลาตรงมื้อนี้เอาหัวขังพ่อ ถังพ่อก็ล่ะผู้ใดเป็นรถเอาถังให้นี่เด้อ <laughs> อิ๊ว อยากต้องแม่นตาท่านผู้ชมเอ้ย อืม ถังมีอีกบ่ในรถนั่น
ผ่านเลยครับ
มีถังไหม มันคือมั่วเลย อ๋อมันมั่วเพราะว่าเพราะเราไม่ได้เซ็ตใน นั่น ทักทายจ้าเก็บหยังจ้าบักบลูเบอรี่จ้าแม่นกขยันมากหอยทำทาเฮ็ดซื้อลงจากนี่พุ่นน่ะคุณไปนั่งกินเบียร์พุ่นน่ะอยู่บาร์พุ่นน่ะ หาเงินหาข้าวมาเจ้าบลูเบอรี่กินแล้วตาดีแมน มันก็ช่วยได้อยู่นะคนแก่เขาจะกินใส่อาหารเช้าจะเป็นแบบโยเกิร์ตหรือนู่นนี่นั่น ลูกไส้เจ้าดังพึ่งไปออกรายการ ออกรายการแฉมากคนดูแม่เยอะมากป๊าด มาหาคนดูเป็นแสนเป็นล้านไปไสหมดแล้วไปไส โอ้ยเบี้ยหัว
เข้าเข้าไปข้างในเหรอยาย
ไปบ่นี่เขาก็งอมเงียบเขาคนคือเบี้ยนอยู่สิ ทำไมเป็นบินบินอย่างเงี้ย ว่าแม่นไม่ได้กินเหล้าบ่ถ้าได้กินเหล้านี่วิตามินสูงเด้ เก็บไปเว้าไปไล่ไปนอนพร้อมเลย ฮ้อนจ้าเพราะว่าหยังใส่เสื้อนี่อบ เรา มันมีปลาอยู่มีต้นไม้อยู่มีโฮมอยู่แต่ว่าเฮาเคลื่อนไหวไงเราก็ร้อนไง ขอบคุณมากค่ะมาเก็บบลูเบอรี่เพราะว่าอย่างที่จริงสิกับเดือนนี้แหละแต่ว่าธุระยังไม่เสร็จขอบคุณค่ะ รูป รูปทรงจูบโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยผู้ใดเนี่ยค่ะ โอ้ย แม่งไล่ไรข่อยลืมซื้อสเปรย์มาฉีดไหมแม่งมันสิเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงอยู่หูข่อยข่อยเนี่ยระวังได้หมู่เจ้าพวกเห็บปลาพวกหยังอันตรายเพื่อนของอ่าแฟน คนรู้จักนี่แหละ เพิ่นไปป่าหมอวินิจฉัยแล้วว่า ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังวะ เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าเห็บบ่บ่บ้านเฮาเนาะ เห็บบ่เห็บปลาบ่ เห็บไหม เห็บไหมเป็นตัวนะไหมเพิ่น
ที่มันดูดเลือดมา
เออที่ว่ามันขึ้นน้ำหมาแต่อยู่นี่มันมีมันมีพอหยังมันก็ธรรมชาติมันว่าอาจจะมีสัตว์ลิสัตว์ใหญ่ก็ได้อยู่นี่ที่มันขึ้นกับหมากับพวกสัตว์น่ะอยู่นี่ก็มีในป่าให้ระวังให้ดี ทุกวันนี้ยังเป็นเจ้าชายนิทราเลย คือมันกัดปุ๊บมันวะแล้วก็เอาออกแล้วแล้วก็ท่ายาปกติวันนี้แล้วมีอาการไข้แล้วก็คือ คือคือคือจำยังไม่ได้อันนี้คือว่าแพ้เห็บเห็บกัดแล้วแพ้อันตรายเด้เพราะมันธรรมดาไหมเจ้า เขาหูเขาหูโอ้ยคันหัวหอนก็หอน แม่งก็ยิงยิงยิง ถือลอตเตอรี่ฟินแลนด์เด้อ คือศูนย์แต่แม่งไหม มันบ่มันกับมวนอยู่ถ้าเขาคิดว่ามันมวนนั่นแอลมันไปแล้วแอลละแงงละแงงละแงงนี่เข้ากับพวกเขาแล้ว ตั้งกล้องฮะ มันอย่างคะ แม่งดีใช่ค่ะตั้งกล้องใหม่แม่แสงอันค่อยง่ายไม่ได้อีกไหม ค่อยง่าย อืม ค่อยง่ายไปอีกเพราะว่าทั้งหุ่นท่านได้เก็บเล่มไปเรื่อยๆน่ะล่ะ พอนั้นจะข้าวก่อน แดดมันแยงตาเอ้ยแม่ง เปิดเพลงก่อยเต้นนะมูเจ้า ขอมาล่ำนะจ้า โอ้ย อะไรอ่ะทำไมชีวิตรันทดขนาดนี้แมลงมัน มันกัดค่อยทั้งหอนขอดเด็ดเขาต้องใส่เสื้อผ้าแล้วกลุ่มหนึ่งป้องกันให้แมลงกัดเราน้อยที่สุดสองมันจะได้ไม่คายไม่คันเออ บูทต้องใส่นะนี่บูทนี่ เพราะว่าหนึ่งเพื่อ สัตว์มีพิษมันมะอย่างหน่อยมันก็หนาทนได้จ้ะ อย่างหน่อยมันก็ยังมีอย่างป้องกันนะมันเกิดว่าอุบัติเหตุมันเจาะเฮาอย่างหน่อยยังไม่เกิดบูดอยู่ อืมพวกหมีพวกหยังมันมามาดอกได้ยินเสียงข่อยมันหนีสัตว์เลี้ยงถ้าเราถ้าเขาได้ยินเสียงเราหรือเสียงใครเข้ามาในป่า ถ้านั้นเขาก็หนีของเขาเองแล้วถนนมันติดถนนพร้อมคนห้องกากางสิมันหนีมาสัตว์ไงนะมึงเจ้า แม่มาเก็บอะไรครับบลูเบอรี่จ้า ที่คอยบอกเสียงดังมันยังลำโพงเครื่องนี้ไม่ดีฉันลืมเอาไมค์มาด้วย แต่นี่ก็ยังไม่ได้ยินเด้เนี่ย เอาผมใส่ใบในหมวกบัวจ้าข่อยขั้น ใส่หมวกก็จะอุ้งปุ่งมันมะข่อยตั้งปล่อยมันเจ้า แม่นกกับวันไหนยังไม่มีวันกลับค่ะเพราะว่าทำเรื่องธุระยังไม่เสร็จจ้า ขอบคุณหลายๆที่ผู้ใดให้รางวัลจ้ะ ขอบคุณค่ะ เสียงชัดจ้าแม่นว่าพนักงานห้องอยู่กากกากประสาทแจ็คได้ หาเงินมาได้มาเว้าอยู่งางงหาเงินมาได้ไปซื้อยารักษาข้อเจ้าของเลยห้องเอาได้นี่ เพราะว่ามันลำโพงไม่ค่อยดีบ่ได้ยินสัตว์แม่นบ่ถ้าได้ยินบ่สัตว์สิได้ลงจากอันนี้เด้อ วิดอกกุหลาบขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ดอกกุหลาบถึงไม่ให้ดอกกุหลาบก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เจ้าคือได้ไปอยู่ในป่า อ่ามาเก็บตังค์จ้า เก็บตังค์ อันนี้มาเก็บแล้วก็ไปขายจ้ะทำความสะอาดแล้วก็ส่งขายจ้ะ แม่หมานหมานค่ะขอบคุณค่ะ สิอยู่หอดคำมาเนาะ คุณลูกนก คือแม่งต่อมาแค่ ข่อยมักมวนเด้อนี่จังน้อยก็สิ ได้ทั้งนึงก็สิไปกินเบียร์อยู่บาร์แบบฉ่ำๆไปสุดนี่ละเป็นหยังล่ะ อยู่นี่เขาบ่อันนี้กันดอกเขาไม่ได้สนใจกันดอกสิใส่เกือบยังเข้าไปฮะนะ แมนอันนี้คือหน้าร้อนของประเทศนี้นะคะ ยุโรปกระดาฮอนก็บ้านเฮาเหรอมียุงมีมีคนแนวมียุงมีอัน กลับบ้านไปต้องไปสาหัวต้องไปเป่าบ่เทื่อมีเห็บมันอยู่ในหัวเฮาเฮ็ดจังไดเห็บคือคืนที่มันดูดหมาดูดสัตว์เลี้ยงน่ะบ้านเฮาคือกันเลย ติดตามอ๋อ ยังไม่มีกำหนดค่ะเพราะว่าทำเคลียร์เรื่องเอกสารเนี่ยหมานบ่ขั้นพอแห้งแล้วนะเป็น <laughs> ขอบคุณค่ะณัฐพร เก็บให้ดูหน่อย อืมคือสิบ่ได้เก็บแล้วมื้อเจ้าเพราะว่าหยัง ข่อยให้ข่อยเต็มถังข่อยสิมานั่งเว้าใหม่ดอก อืมเพราะว่า หมู่เขาได้เป็นสิบถังแล้วของข่อยถังเดียวยังไงข่อยเฮ็ดอ้างคนซื่อๆข่อยจริงๆอ่ะข่อยบ่แม่นคนเฮ็ดเวียกปานใดดอก อืมเฮ็ดอ้าง เอาเด้อมื้อเจ้าเด้อเอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
พากันนั่งเก็บอย่างหมักหมักพากันนั่งเก็บเห็ดเพื่อบลูเบอร์รี่น่ะเนาะเนาะ
เก็บหมักเล่มแมว เล่มแมวฟินแลนด์บ่มีอันหนาม มักพี่พวน
มันที่ปวด คุกเข้าเก็บอยู่แถวนี้แหละ
เออก็เล่นไป
เออ
เล่นไปเล่นมามันก็เต็มเองดอกเขาตักบ่เศร้ามันก็เต็มเองเอออาจจะมีขยะมีใบไม้มีกิ่งไม้มีดอกไอ้ใบ มันติดไปด้วยเป็นเรื่องปกติก็ไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งทำทุกอย่างได้โอเค เรากลับไทยง่ายวะอาน่าจะเป็นเดือนหน้าเพราะว่าทำธุระที่จริงว่าสิไม่อยู่แค่เดือนเดียวแต่ด้วยว่าต้องทำธุระให้มันเสร็จเขาสิได้ว่าภาวะพะวงเรื่อง เขาต้องเคลียร์เจ้าของไหมเคลียร์ตัวเอง
โอ้กินข้าวกันเด้อ
เฝ้าเก็บแม่นโอเคพ่อเนี่ยขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณที่ให้ของขวัญไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แม่นกก็ขอบคุณมากค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะแต่ตอนนี้แม่นกต้องไปต่อนะคะเพราะว่าอะไรยังไม่เต็มถังค่ะมุ่งเข้าไปซีซ่าหาทางแล้วคอยก็เอาทำซ้ำแห้งข่อยนี่แหละมึงเจ้าแอวก็ส่งเขาส่งเขาจ้องเขาจ้องเขาเข้าก็เจ็บเอ้ยอันใดก็ได้ อืมผู้อื่นเขาก็เมื่อยคือกันน่ะล่ะว่าแม่นเมื่อยตะข่อยดอกก็ย้อนว่างอเงินมันก็เลยต้องเฮ็ด สีมาไหมสีมาไหมเจ้าบ่ต้องห่วงมื้อนี้ข่อยสิเว้าคืนคนในป่าคนจึงสิบ่ได้ยินเวลาเว้าพื้นคนเนี่ยเราต้องเว้าในป่าเพราะเขาจะได้ไม่ได้ยินเสียงเราเว้าพื้นเขามันบ่ข่อยสิเว้าพื้นมุเจ้าให้ฟัง ในฟินแลนด์นี่แหละประเทศ ประเทศอันนี้แหละประเทศซัวมีนี่แหละสิเว้าพื้นให้ฟังเรื่องผลไม้ กับใครเป็นเจ้าของป่า หยุมกันนะคะผิดกันนะคะหน้าร้อนมาผิดหน้าหนาวเห็นกันทักทายแอปเป็นจังใดสบายดีบ่หน้าร้อนมาไปไผไปมัน อย่าตะอันเฮาจากป่าอู้ยป่าบ่อึดบ่อยากมันจะพอดีจะเข้าไปก็เข้าไปเข้าไปเพราะต้องมาหวงดอก ของไผก็ย่างเข้าไปโลดอืมแต่อย่าไปใกล้เฮือนเขาเจ้าจักจักเมตรเฮือเบล จักเมตรห้าร้อยเมตรบ่
อันนี้ครับ
ระยะบ้านผู้พักอาศัยกับที่เราต้องไปเก็บนั่น
ประมาณนั้นแหละครับ
หากบ่แน่ใจแล้วเดี๋ยวขอไปศึกษามาใหม่คืออย่า
ถ้าว่ามันจะเห็นเห็นบ้านเขาเนี่ย
คือเลี้ยวไปเลยเห็นเฮือนเขาไหนคำนวณจังสี่เหมือนว่าเอ้าเลี้ยวไปแค่เห็นเฮือนอยู่เฮาอยู่ในป่าเมืองส่วนหลายกับคนเขาก็สร้างบ้านที่อยู่ในป่าก็มีอยู่ในเมืองก็มีแต่ว่าในป่ามันมีบ้านคนอยู่แล้วล้อมแอมล้อมแอมแต่ระยะที่ว่าบ่แน่ใจว่าจะห้าร้อยเมตรเท่าไหร่อันนี้เขายังบ่ confirm นะคือถ้าเลี้ยวไปเห็นเฮือนเขาเนี่ยเฮาอย่าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ก็หันให้ถอยห่างมาเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราไปรบกวนเฮารู้จักเขาว่าเฮือนนั้นเป็นผู้ใด เขารู้สึกเฮารู้สึกว่าเขาเขาน่ะจะรู้สึกว่ากฎหมายมันก็มีอยู่เพราะว่าอย่างไปรบกวนเขาไหมคุกคามเขาไหมลูกเขารู้สึกว่าคนมาอยู่อ่อมแอมเพื่อนเขาเขาเสียอันตรายบ่เพราะว่าคนมาเก็บกับผู้จักกันนี่สินะแต่ถ้าว่าคนรู้จักกันนะว่าเป็นหยังไปใกล้เขาบ่ว่าดอกแต่นี่เขารู้จักไผ่ป่าตรงไหนก็เข้าได้นะคะไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะแต่มันก็จะมีเขตที่ห้ามเก็บเห็ดมันมีอุทยานที่สำคัญสำคัญ มีมีมีที่ว่าห้ามเข้าไปเก็บเลยนะผลไม้เดินป่าได้แต่ห้ามไปเก็บมีมีอืมท่อนี้จ้ามันหยัง ยุงเยอะมาก จะยุงจะแม่งอีหยังแน่ล่ะ
เขาพากันไปทางใดแล้วไงไปทางนี้ ไปทางหน้า
เออมาขาวขึ้นลายแท้ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ก็เลยเฮ็ดอ้างซื้อๆไม่ยังเฮ็ดอ้างก็นั่นก็ไปนั่งกินเบียร์ โอ้หมักขาว มันก็พอได้เก็บอยู่ มากันหลายคนอยู่จ้า บ่ได้ไม่มานำโอ้ร้อนมักแม่งก็หลายบัดนี้ยิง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 อยู่บ่ได้ซื้อสเปรย์มานำทักทายจ้าโอ้ยมวนก็ยังเจ้าเก็บแอวว่าซั่นเออเบิ่งตักน่ะมันง่ายอยู่โอ้ยถอดเสื้อบ่ได้ยันแม่งกัด